ช่วงสะกิดดวงของวันทั้งเจ็ดนะครับ by กูรูเอมมี่ Channel นะครับ การสะกิดดวงของเราในรอบปักนี้นะครับ ก็ใครงวดที่จะโชคลาภเข้ามาอีกแล้ว งวดนี้เหมือนจะเร็วมากเลยเนาะ ก็ให้ล่วงหน้าไว้ก่อนเลยละกัน สะกิดดวงรอบนี้ก็จะเป็นเลขมงคลนำโชคของวันทั้งเจ็ดนะครับ ในรอบปักนี้เนี่ย เอ่อ สลากกินแบ่งจะออกวันศุกร์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเลขที่จะออกวันศุกร์เนี่ยมักจะเป็นเลขที่ค่อนข้างยกกำลังสูงหน่อยหนึ่งนะครับ เอาเรามาดูวันทั้งเจ็ดเลยนะครับ วันอาทิตย์นะครับ ในรอบปักนี้เนี่ย เอ่อ จะมีดวงอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ในระดับกลางๆ ลองดูครับ เผื่อคุณจะมีโชคลาภ เอ่อ แล้วก็ดวงในปักนี้คนวันอาทิตย์เนี่ย เอ่อ ให้พยายามนะครับ สปีดในเรื่องการงานนะครับ เพราะว่าคุณจะต้องมีการจัดการเคลียร์อะไรหลายๆอย่าง เมื่อเคลียร์เสร็จแล้วเนี่ย คุณก็จะเริ่มดวงดีขึ้นนะครับ เลขนำโชคของคนวันอาทิตย์มักจะเป็นเลขแปดนะครับ ล็อกแปดกับล็อกหก แปดหก แปดสอง แปดเก้า นะครับ แปดแปด นะครับ แล้วก็ล็อกหกก็จะมี หกสอง หกเก้า หกเจ็ด หกหก นะครับ ประมาณนี้นะครับ เอาเรามาสกิดดวงที่คนวันจันทร์ คนวันจันทร์ในรอบปักนี้เนี่ยน่าจะมีโชคตั้งแต่ แปดสิบ ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คนวันจันทร์เนี่ยรอบนี้น่าจะมีโชคเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เอ่อ เลขมงคลของคนวันจันทร์ก็จะมีล็อกเจ็ดกับล็อกห้านะครับ ก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดเก้า นะครับ ล็อกห้าก็จะมี ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า ลองดูนะครับ เป็นวิถีทางเลือกของคนวันจันทร์ อ่า คนวันจันทร์รอบนี้เนี่ย ในเรื่องวิถีการงานเนี่ยก็ ให้พยายามบรีฟเรื่องงานให้เสร็จ แล้วเพื่อที่จะให้คุณได้ต่อยอดในเรื่องการงานในสัปดาห์ต่อๆไป เพราะว่าการงานของคุณในช่วงนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงขาขึ้น เพราะฉะนั้นพยายามอย่าผิดพลาดนะครับ แล้วคุณจะดีนะครับ ช่วงสะกิดดวงต่อมาคือคนวันอังคาร คนวันอังคารจะมีดวงอยู่ตั้งแต่ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้า เช่นกันนะครับ เพราะว่า เอ่อ วิถีของลัคนาวันอังคารวันศุกร์เนี่ยเขา เอ่อ ส่งเสริมหนุนนำกัน คนอังคารเนี่ยก็ให้เน้นไปที่หลักเก้า หลักเก้ากับหลักสอง ก็จะเป็น เก้าสอง เก้าห้า เก้าหก เก้าแปด เก้าเจ็ด นะครับ หลักสองจะเป็น สองเก้า สองหก สองห้า นะครับ สองสี่ อะไรประมาณนี้นะ ต้องลองดู เผื่อคนวันอังคารจะมีโชคใหญ่ ช่วงนี้เนี่ยพยายามใช้สติอย่างมั่นคงนะครับสำหรับคนวันอังคาร แล้วก็พยายามสวดมนต์ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนวันอังคารมักจะมีเซนส์แล้วก็มักจะโชคดี ในหลาย ๆ เรื่องในช่วงนี้ใจเย็นเข้าไว้นะครับ แล้วคุณจะมีโชคใหญ่นะครับในวันอังคาร อ่าเรามาที่วันพุธ วันพุธการสิบสะกิดดวงคนวันพุธในช่วงปักนี้เนี่ยอยู่ในช่วงประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในระดับกลางแหละคนวันพุธเนี่ยช่วงนี้เนี่ยให้เอ่อไปทำบุญด้วยน้ำเปล่าหนึ่งโหลนะครับกับพระภิกษุสงฆ์หรือว่าไปบริจาคน้ำเปล่าหนึ่งโหลที่ไหนก็ได้นะครับแล้วชีวิตคุณจะราบรื่นขึ้นดวงของวันพุธนี่ก็จะมีเลขศูนย์กับเลขแปดก็จะมีนะครับศูนย์สี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก นะครับศูนย์เก้านะครับนะครับเลขศูนย์นะครับแล้วก็เลขสี่ เลขสี่เลขสี่เนี่ยมันมามันมาแบบไม่น่าจะมาแต่ว่ามันน่าจะมาในบางช่วงอาจจะเป็นรางวัลใหญ่ลองดูสี่สี่ สี่สอง สี่หก สี่เก้าลองดูนะคะลองซื้อติดติดไว้ดูนะคะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ติดหลักหกไว้หน่อยคนคนพุธนี่จะจะมีใช้พิเศษเผื่อก็จะมีโชคก็มีหกสี่ หกหก หกสอง หกเจ็ด หกเก้านะคะอ่ะเรามาที่วันพฤหัสวันพฤหัสเนี่ยอ่าให้สกิดดวงนะคะหลักที่หกกับหลักที่ห้านะคะว่าวันพฤหัสเนี่ยช่วงนี้ก็จะมีในเรื่องโชคลาภก็กำลังจะแบบว่าเรียกว่าดีนะคะแล้วก็การงานก็เรียกว่าใช้ได้แล้วก็มีคนเข้ามาสนับสนุนในการงานด้วยนะคะก็เรียกว่าเลขหกกับเลขห้าเอ่อคนวันพฤหัสเนี่ยก็จะมี หกสอง หกหก หกสี่ หกเก้านะคะแล้วก็เลขห้าก็จะมีห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้าลองดูนะครับคนวันพฤหัสเนี่ยบางทีอาจจะได้โชคลาภแบบฟลุกๆรางวัลใหญ่ซื้อเอ่อสลากกินแบ่งกับคนอ้วนผิวขาวสูงโปร่งนะคะได้สองแบบอ้วนก็ได้อ้วนท้วนเป็นผู้ชายผู้หญิงก็ได้หรือผิวขาวสูงโปร่งก็ได้นะคะผู้ชายผู้หญิงก็ได้น่าจะมีโชคนะคนพฤหัสส่วนคนวันศุกร์ วันศุกร์เนี่ยอ่าลองดูเลยชนกับวันตัวเองในวันออกสลากกินแบ่งรอบนี้เนี่ยคนวันศุกร์เนี่ยนอกจากอาจจะมีโชคใหญ่แล้วเนี่ยการงานก็อาจจะดีด้วยคนวันศุกร์เนี่ยเอ่อน่าจะมีเลขแปดกับเลขเก้านะฮะเลขแปดก็จะมีเลขแปดแปด แปดสอง แปดหกนะคะแล้วก็แปดเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะลองดูนะคะแล้วก็เลขเก้าจะมีเก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปดต้องลองดูเพราะว่าคนวันศุกร์นี่ก็มีโชคอยู่ประมาณ เก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็เอ่อในช่วงนี้ที่คนวันศุกร์ต้องระวังคือการระวังในเรื่องหกล้มรถเฉี่ยวชนอะไรอย่างเงี้ยจะเดินทางไปไหนเนี่ยต้องเอ่อให้ระมัดระวังตัวนิดนึงสวดมนต์ขอบารมีจากหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับแล้วคุณก็จะมีโชคมีลาภนะครับอ่ะเรามาที่วันเสาร์ วันเสาร์เนี่ยการสะกิดดวงคนวันเสาร์ในรอบนี้เนี่ยก็เรียกว่า เอ่อเริ่มดีขึ้นคนวันเสาร์เริ่มมีทิศทางในเรื่องการงานดีขึ้นมีคนช่วยเหลือมากขึ้นนะฮะแล้วก็เอ่อในเรื่องโชคลาภคนวันเสาร์ก็ที่จะเริ่มมีโชคลาภเข้ามาด้วยแล้วคนวันเสาร์นี้จะต้องเอ่อมีเลขที่ดีในเรื่องโชคลาภคือเลขเจ็ด นะฮะเลขเจ็ดก็จะมีเจ็ดเจ็ด เจ็ดหก เจ็ดห้า เจ็ดสอง เจ็ดเก้านะฮะเลขเจ็ดนะฮะแล้วก็เลขหก หกหก หกสอง หกเก้า หกสี่นะฮะต้องลองดูนะฮะคนวันเสาร์เผื่อคนวันเสาร์อาจจะมีโชคฟลุกๆนะฮะจากการที่ตัวเองทำงานมาเหนื่อยๆซื้อกับคนตัวเล็กๆผู้ชายผู้หญิงก็ได้นะฮะสลากกินแบ่งคนวันเสาร์ก็จะมีโชคลาภในด้านนี้นะฮะอ่ะก็เรียกว่า เอ่อสะกิดดวงทั้งเจ็ดวันเนี่ยก็ครบแล้วนะฮะก็อยากจะบอกให้ทุกๆท่านเนี่ย ได้เป็นทิศทางแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งแล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องบางเรื่องแต่โดยรวมแล้วที่อาจารย์เอมี่คำนวณมาเนี่ยในปากนี้เนี่ยในรอบนี้เนี่ย คือ ทุกวันเนี่ยยังมีดวงในระดับกลางๆยังไม่มีดวงคนไหนที่ตกลงไปมากนักเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจารย์เอมี่ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วก็มีเงินมีทองใช้แล้วก็สมหวังในเทศกาลปีใหม่ไทยสงกรานต์นี้นะครับนะครับสะกิดดวง by โกรมี่ก็จบเพียงเท่านี้นะครับในวันนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับแล้วคุณจะไม่พลาดในเรื่องสายมูสายบุญสายกินสายเที่ยว by โกรมี่นะครับ